เราจะคาดเดาอะไรก็ได้ แต่อย่าไปคาดเดาคนที่ชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์อย่างเด็ดขาดครับ เรียบร้อยครับ จุดเดือดตะวันออกกลาง เริ่มไปแล้วนะฮะ Bitcoin ร่วงลงไปแล้วนะฮะ แต่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ไม่นะฮะ ฮะ ไม่โดนเหรอ <laughs> ไม่น่ารอดครับผม Bitcoin ลงไปรอแล้วครับ ตลาดหุ้นเราก็น่าจะ RIP นะครับ ไม่น่าจะ ขึ้นมาได้นะครับอ่ะ ระบบปฏิบัติการฟ้าผ่าครับ มันเริ่มต้นแล้วครับ 3 ฐานนิวเคลียร์นั้นโดนไปแล้วนะครับ โดยที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเราได้โจมตีฐานนิวเคลียร์ 3 แห่งในอิหร่านสำเร็จแล้ว เครื่องบินทั้งหมดอยู่นอกน่านฟ้าอิหร่านแล้วครับ มา 100%ครับ เริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ้โห มันจะมีอะไรทำให้ตลาดหุ้นมันพอถึงต้านจุดเนี้ยมันจะต้องโดนนะครับ แล้วมันก็มาแล้วจริงๆด้วยครับ อาวุธที่ใช้ในการโจมตีนะฮะ โอ้โห ทรงพลังมากครับ อาวุธยุทโธปกรณ์รอบนี้นะฮะ B2 Bomber ครับ จัดไป 6 ขีปนาวุธโทมาฮอคมากกว่า 30 นะฮะ และ 6 ระเบิด bunker buster โอ้โห เป้าหมายของเราคือการทำลายความสามารถในการเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ จะต้องมีสันติภาพเกิดขึ้น หรือถ้าไม่มีก็ต้องเกิดโศกนาฏกรรมกับประเทศอิหร่านไปเลย นี่คือทรัมป์แถลงนะฮะ โอ้ เอาเรื่องนั้นเนี่ย แรงอยู่เหมือนกัน แล้วอิหร่านเป็นยังไงบ้างนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านบอกว่าการกระทำที่น่าขุ่นเคืองแบบนี้จะส่งผลสืบเนื่องตลอดไป ก็คือฉันจะจำไม่ลืมแน่นอน ทำอะไรไว้อะนะ เดี๋ยวรอได้เลย เจอแน่นะครับ ตอบโต้ทันทีด้วยการยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีอิสราเอลนะครับ และมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ณ ตอนนี้ประมาณสัก 11 ราย ท่าทีจากอิสราเอลล่ะ มาพระเอกผีผ้าขาวมาช่วยแล้ว เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยกล้าหาญและชื่อทรัมป์เนี่ยจะถูกจารึกในฐานะผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์นะครับ นายกเบนจามิน อ่ะก็นะครับ สุดที่สุดก็มาช่วยแล้วก็ต้องยกยอกันหน่อย และเนี่ยฮะเพื่อนๆครับผลกระทบเศรษฐกิจโลกความตึงเครียดเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะในวันจันทร์เปิดตลาดของเรา เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันมากๆ เนื่องจากว่าช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญมากๆนะครับ ราคาน้ำมันเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในก่อนเกิดการโจมตีนะครับ แต่ถ้า คาดการณ์ถ้ามันจะรุนแรงกว่านี้ เพราะนี่ต้องอย่าลืมครับ อิหร่าน ไม่ยอมแน่นอน ถ้าคาดว่ารุนแรงเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงระดับนี้ได้ นี่คือเป็นราคาที่นักวิเคราะห์คาดไว้ โอ้โห มันสูงนะเนี่ย ถ้ามาแบบนี้จริงๆนะเพื่อนๆครับ เงินเฟ้อไม่น่ารอด ไม่น่ารอดจริงๆ น่าจะกลับขึ้นมาได้นะฮะ กดอยู่ดีๆ โอ้โห เจอแบบนี้เข้าไป อนาคตเนี่ย 3 เส้นทาง 3 ทิศทางมีความขัดแย้งกันอยู่เหมือนกันนะครับ มันจะออกไปในทิศทางไหนได้บ้าง แต่ 3 ทิศทางนี้จะแตกต่างนะฮะกันอย่างมหาศาลแน่นอน ทิศทางแรกอิหร่านหรือจะยอมเจรจาโอกาสน้อยมากครับเนื่องจากว่าผู้นำสูงสุดไม่ต้องการเสียหน้าและเสียความน่าเชื่อถือนะตอนนี้คือโอ้โหแค้นมากแล้วมาทำกับเขาแบบนี้ต้องบอกได้เลยว่าเดี๋ยวมีเอาคืนแน่นอนตรงนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับอ้าวแล้วอย่างที่2ล่ะครับสงครามตัวแทนขยายวงกว้างกันไปนะครับเพราะว่าอิหร่านเนี่ยก็มีกลุ่มพันธมิตรด้วยนะครับก็จะใช้โจมตีสหรัฐแล้วก็อิสราเอล ทั่วภูมิภาคนะครับเดี๋ยวเจอกัน 3 ปิดช่องแคบฮอร์มุสโอ้อันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกรุนแรงอย่างแน่นอนและอาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทหารโดยตรงนะครับขอให้เพื่อนๆไปดูความสำคัญของช่องแคบนี้หน่อยนะครับเนี่ย คือมันเป็นเส้นเลือดใหญ่พลังงานโลกเลยนะครับการปิดล้อมใดๆก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะส่งผลเป็นวงกว้างต่อราคาสินค้าและเศรษฐกิจทั่วโลกแน่นอนอันนี้คือสัดส่วนปริมาณน้ำมันที่ขนส่งทั่วโลกเนี่ยอันนี้ทั่วโลกเลยเพื่อนๆดูนะฮะเนี่ย ที่ผ่านช่องแคบอันนี้ โอ้โหเยอะเยอะจริงๆครับถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเงินเฟ้อเราเตรียมรอได้เลยตอนนี้คือ เจอโรมพาเวลลุงตอนนี้คือปวดหัวแน่นอนแล้วก็สัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ลุงออกมาพูดด้วยนะครับมันจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดแบบไหนน่าติดตามจริงๆสรุปโดยภาพรวมนะครับการโจมตีครั้งนี้ดึงสหรัฐเนี่ยเข้าไปสู่ความขัดแย้งแน่นอนนะฮะเต็มตัวเลยครับผม ไม่ต้องรอ2สัปดาห์ที่เราคิดไว้ครับตัดสินใจเร็วรอบนี้สถานการณ์ยังคงเปราะบางนะฮะและมีความเสี่ยงสูงที่จะบานปลายเป็นสงครามที่มันใหญ่กว่านี้ครับ ก็ไม่รู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามนะฮะสัปดาห์หน้าผมจะต้อง มาไลฟ์นะถ้ามาไม่ได้จะทำคลิปอัปเดตให้กับเพื่อนๆนักลงทุนแน่นอนโดยเฉพาะหุ้นที่เราถืออยู่นะหุ้นเล็กหุ้นกลางหุ้นใหญ่เดี๋ยวจะอัปเดตผู้ถือหุ้นให้ครับติดตามให้ดีนะครับใครยังไม่กด sub ก็ติดตามกันได้นะครับก็พาเพื่อนๆไปดูหน่อยฮะตัวที่โดนก่อนเลยฮะณตอนนี้ก็คือ Bitcoin นั่นเองครับตอนนี้ราคาสดๆณเวลานี้เป็นยังไงบ้างครับพาไปดูนะฮะวีบูกันหน่อยพวกเข้าไปวีบู997แล้วนะฮะหลุดแสนเรียบร้อยครับผม นี่เป็น time frame 1 ชั่วโมงครับ โอ้โหทำทรงแบบว่า ร่วงลงเรื่อยๆครับเนี่ย แตะต้านนี้ครับไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหวคือมันความกังวลมันสูงมากจริงๆครับขึ้นปุ๊บลงเลย นะครับนี่ก็แตะแนวรับเดิมแล้วก็ร่วงอีก นี่ก็แตะรับเดิมร่วงอีกเดี๋ยวทำทรงอีกก็อาจจะขึ้นมาถึง ตรงช่วงนี้ครับอาจจะกลับขึ้นมา 100,000 อีกครั้งได้แล้วก็ร่วงลงไปต่ำกว่า994นะหรือว่า 9,400 โดยประมาณนี้นะครับตอนนี้มันคือลงไปได้ต่ำสุดในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือ 99119 นะ 99,100 โดยประมาณนะครับดู Bitcoin นี่คนก็ต้องเตรียมช้อนกันอยู่เหมือนกัน แต่ว่ารอให้มันลงก่อนอาจจะรุนแรงกว่านี้ ต้องรอติดตามใครจะช้อน Bitcoin นะครับ แต่ว่าเรื่องของทองคำไปดูหน่อยสิกระเตื้องบ้างหรือยัง ทองคำมาเนี่ยนี่หลังจากลงมานะครับทำทรงพักฐานที่ 3,300 ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆขึ้นมา เนี่ยจะพยายามเจาะ EMA ไปให้ได้ นี่คือ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ราคาทองอยู่นี่ครับ 3,367 ต้องลองลุ้นดูครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นักลงทุนนะฮะจะย้ายจากสินทรัพย์เสี่ยง เช่น Bitcoin เช่นตลาดหุ้นของเราเนี่ยไปสู่สินทรัพย์ปลอดภัย อย่างเช่นทองคำเป็นต้น นะฮะต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นน่าสนใจมากๆพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์นะลองติดตามกันดู ส่วนวันนี้ตลาดหุ้นก็ยังหยุดครับยังดูความผันผวนอะไรมากไม่ได้ก็ไปลุ้นกันวันจันทร์เอาแล้วกันนะฮะจะสนุกขนาดไหนก็ไปชมกันในไลฟ์ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันก็แวบมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนักลงทุนครับว่าใครจะช้อนหรืออะไรยังไงเนี่ยอาจจะลองวางแผนกันใหม่นะว่ามันจะยาวหรือจะไม่ยาวก็ต้องลองติดตามสถานการณ์โดยตรงนะครับโอเคครับเอามาฝากคร่าวๆสั้นๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ